สวัสดีครับทุกคน สวัสดีจากสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาแกะกล่อง iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็น iPhone รุ่นใหม่ของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยานะครับ เป็นวันที่มีการเปิดขายหน้าร้านอย่างเป็นทางการวันแรกนะครับ แล้วก็เป็นวันที่มีการส่งมอบสำหรับผู้ที่มีการสั่งซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับประเทศไทยเราเองนะครับ ก็เป็นประเทศกลุ่มแรกที่มีการเปิดขาย iPhone พร้อมกันกับอเมริกา จริงๆ อยากเรียกว่าพร้อมในเกาะต้องเรียกว่าเปิดขายก่อนอเมริกานะครับ เพราะว่าเวลาที่ประเทศไทยนั้นเร็วกว่าอเมริกาหนึ่งวันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่มีการซื้อเครื่องตั้งแต่วันแรกนะครับ ก็คงได้รับเครื่องไปลองใช้งานเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมครับสำหรับผมที่อยู่อเมริกาเนี่ยก็คือปีนี้ผมสั่งซื้อออนไลน์ให้มาส่งที่บ้านนะครับ แล้วก็ของเพิ่งมาส่งวันนี้เองนะครับ เพราะนั้นผมยังไม่เคยเห็นเครื่องจริงมาก่อนนะครับ เป็นการซื้อออนไลน์ เราจะมาดูว่าแกะกล่อง iPhone ที่มีการส่งผ่านไปรษณีย์มาที่บ้านเราเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างในอเมริกานะครับ ไปติดตามกันเลยนะครับโอเคครับทุกคน ตอนนี้เราจะมาแกะกล่อง iPhone สิบเจ็ด Pro ซึ่งผมสั่งซื้อล่วงหน้าในออนไลน์ผ่าน Apple Store ไปนะครับ แล้วก็มาส่งวันนี้คือวันที่ สิบเก้า กันยาตามเวลาที่มีการเปิดขายนะครับ ก็มาถึงที่บ้านตอนเย็นๆนี่เองนะครับ ผมวิ่งจากที่ทำงานมารับที่หน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็มาแกะกล่องพร้อมๆกับทุกคนตอนนี้เลยนะครับ ผมยังไม่เห็นเครื่องจริงมาก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นกล่องนอกนะครับที่ทาง Apple เขาแพ็คแล้วก็ส่งผ่าน ยู พี เอส มานะครับ ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็จะเพราะว่ากล่อง iPhone เองจริงๆก็ไม่ได้ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ดึงตรงนี้ โอเคนะครับ แกะฟืบอ่ะมาแบบนี้นะครับ ก็คือสีที่ผมซื้อก็คือเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ก็จาก สอง ปีที่แล้วนะครับ iPhone สิบห้า Pro ผมก็ซื้อเพราะมันเป็นสีน้ำเงิน ดังนั้นปีนี้เหตุผลที่ผมซื้อใหม่ก็เพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงินนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าปกติแล้วผมจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ประมาณทุก สอง ปีนะครับ ก็คือถ้าเป็น iPhone ก็คือลงเลขคี่ครับ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า แล้วก็มาที่ สิบเจ็ด ตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ากล่องเป็นกล่องกระดาษนะครับ แล้วก็เขาก็แพ็คซีลมาอย่างดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกล่อง iPhone กันดีกว่านะครับ อันนี้คือ iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับความจุที่ผมซื้อนะครับคือ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วผมไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าปกติก็จะเก็บเฉพาะรูปที่ สำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็อันไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วก็จะถ่ายโอนออกไปนะครับ เก็บใน external hard disk บ้างใน MacBook บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็กล่อง iPhone ก็เหมือนเหมือนเดิมทุกปีนะครับ แต่รอบนี้ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนโชว์ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้เปรียบเทียบให้ดูกับกล่อง iPhone สิบห้า ของ สอง ปีที่แล้วนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ iPhone สิบห้า Pro iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับ สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาโชว์ด้านหน้า นี่เขาโชว์ด้านหลัง เพราะเขาเปลี่ยนด้านหลังนะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับสติกเกอร์ที่เป็นกระดาษในการซีลเหมือนกัน นะครับ เหมือนกัน เหมือนกัน สรุปคือกล่อง iPhone ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตคือกล่อง iPhone ของปีนี้จะเห็นว่าตรงโลโก้ iPhone ตรงเนี้ยเขาจะทำสีนะครับ ตามกับสีเครื่องที่เราซื้อนะครับ แบบนี้นั่นเองอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยดีกว่า ผมยังไม่เห็นของจริงเลย มา หนึ่งชุบ สอง โอเคนะครับ ฟึง อันนี้คือ iPhone สิบเจ็ด Pro สีน้ำเงินนะครับ สวยนะ ผมว่าสีสวยนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ สีน้ำเงิน ตอนแรกผมกังวลมากเลยอะว่ามันจะสีไม่ค่อยเข้มอะผมเป็นคนที่ชอบสีเข้ม นะครับ แต่แกะออกมาแล้วสีเข้มสวยอ่ะ สวยอ่ะ โอเคนะครับ วางเครื่องก่อน เหมือนเดิมครับ iPhone ปัจจุบันนะครับ ในกล่องไม่ได้ให้อะไรมานอกจากสายชาร์จ แค่นี้ นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย คู่มือเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งของอเมริกาเนี่ยจะบางเฉียบเลยนะ ไม่มีไม่กี่อย่างนะครับ เมื่อเทียบกับของเครื่องที่ไทย ครับ อ่า นี่คือสิ่งที่อยู่ในกล่องนะครับ โอเค เก็บไปก่อน ชิปเดี๋ยวเรามาดูเครื่องชัดๆก่อนดีกว่านะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือวัสดุใช่ไหมครับ จาก iPhone สิบห้า กับ สิบหก ซึ่งเป็นไทเทเนียม เปลี่ยนมาเป็นอลูมิเนียม unibody คำว่า unibody คือมีการขึ้นรูปแค่ชิ้นเดียวนะครับ แต่ฝาหลังเนี่ยเป็น Ceramic Shield ก็คือเป็นกระจกนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เพื่อที่จะใส่ที่เป็น MagSafe ตรงเนี้ย แล้วก็ใช้ระบายความร้อนด้วย ดังนั้นเขาก็เลยไม่สามารถที่จะทำเป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แย่นะครับ จริงๆ iPhone สิบเจ็ด Pro ปีนี้มีทั้งหมด สาม สี คือสีน้ำเงินนะครับ สีส้ม แล้วก็สีขาว ซึ่งพอผมดูในรูปที่ทุกคนได้รับเครื่องไปแล้วจะเห็นว่าอีตรงฝาหลังตรงนี้ถ้าเป็นสีส้มอ่ะ มันจะอ่อนมากเมื่อเทียบกับตัวเครื่อง ซึ่งผมรู้สึกว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เพื่อนๆคนที่ชอบสีไหนก็อาจจะบอกว่ามันสวยแล้วกันนะครับส่วนตัวผมคนชอบสีน้ำเงินเนาะเหตุผลที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ สติ๊กเกอร์หน้าจอดีกว่าฟืบ โอเคเปิดเครื่อง รอสักพักหนึ่ง คิดว่านะ โอเค มาแล้วนะครับ iPhone ใหม่ iPhone ใหม่นะครับเดี๋ยวเราเอามาเปรียบเทียบกับ iPhone สิบห้า Pro สีน้ำเงินที่ผมใช้อยู่กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือ iPhone สิบเจ็ด Pro กับ สิบห้า Pro นะครับซึ่งเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับโดยที่ สิบเจ็ด Pro ตัวใหม่นี้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ iPhone สิบห้า Pro นี้วัสดุเป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นต่างแน่นอน ก็ก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็สีสีต้องต่างแน่เพราะว่ามันวัสดุคนละชนิดนะครับทีนี้ดูการเล่นแสงนะครับเวลาเปลี่ยนมุมของสี เปรียบเทียบสองเครื่องนี้ ถ้าเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆว่า รุ่นไหนสวยกว่า ดูด้านข้างดูด้านข้างนะครับ จะเป็นแบบนี้ ขอดูเล่นแสงด้านข้าง ก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะ นะครับ ด้านหน้า ครับ ด้านหน้าขอบจอใกล้เคียงนะตัวสิบเจ็ดเหมือนจะบางลงนิดนึง ครับ ด้านข้าง อ่านะครับเนื่องจากว่า สิบห้า Pro ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีตัวที่เป็น Camera Control ตัวเนี้ยนะครับ Camera Control มันมาตอน สิบหก เนาะแต่ว่า สิบเจ็ด ก็ยังใส่มาให้อยู่ตรงนี้นะครับ ดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง นะครับดูด้านล่างนะครับ ยู เอส บี ซี นะครับสิ่งที่ผมชอบก็คือว่าดูลำโพงตัวนี้ทำมาสม่ำเสมอกันแล้วหมายความว่าสมมาตรกันแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้ iPhone เนี่ยให้รูตรงนี้มามันไม่สมมาตรกันซึ่ง มันก็ขัดใจอะเนาะนะครับ โอเค ครับนี่คือให้ดูเปรียบเทียบนะครับระหว่าง iPhone สิบเจ็ด Pro กับ สิบห้า Pro นะครับจากสเปคที่ Apple เขาลงไว้เนี่ยตัว iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยน้ำหนักมันจะหนักมากกว่า สิบห้า Pro อยู่ประมาณ สิบ เกือบ ยี่สิบ กรัม ซึ่งถ้าจับด้วยมือจริงๆแล้วรู้สึกไม่ต่างนะครับ ทีเนี้ยด้วยความที่ผมเป็นกังวลว่ามันจะหนักกว่านะครับผมก็เลยสั่งเคสที่มันเป็นรุ่นที่เป็นสลิมมานะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเครื่องนี้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เครื่องจะมาผมก็มีการสั่ง accessory นะครับที่จะมาใช้กับโทรศัพท์ใหม่ของเรานะครับ ก็จากที่อเมริกามา สอง ปี พบว่ามียี่ห้อหนึ่งนะครับที่อุปกรณ์เสริมคุณภาพดีมากและราคาไม่แพงนั่นก็คือนี่ครับ Jettech ตัวนี้นะครับเป็นเคสนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฟิล์มนะครับ iPhone สิบห้า Pro ที่ผมใช้อยู่ก็ใช้ติดฟิล์มของ Jettech นะครับ อยากจะบอกว่าทนทานมากก็คือเป็นสินค้าที่ผลิตในจีนนั่นแหละนะครับซึ่งผมลองใช้มาแล้ว Jettech ตัวนี้นะครับฟิล์มกระจกตัวนี้หนึ่งกล่องมีทั้งหมด สาม ชิ้น ราคาประมาณ หก ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณกล่องละ สองร้อย บาท นั่นก็คือตกประมาณชิ้นละ หกสิบ กับ เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วทนมาก อยากจะบอกว่าไอ้สามชิ้นที่ผมใช้มา สอง ปีนั่นแหละ เพิ่งใช้ไปชิ้นเดียวอีก สอง ชิ้นนี้ไม่ได้แกะใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันทนจริงๆ อันนี้แปลกมากคือทำโทรศัพท์หล่นบ่อยมากแต่กระจกไม่เคยแตกเลย เพราะนั้นเนี่ยก็เลยเหลือ สอง ชิ้นอยู่ ก็เลยมั่นใจว่าเอายี่ห้อนี้น่าจะดีก็เลยสั่งยี่ห้อเดิมมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเคสนะครับ ก็เลย จริงๆพยายามหาว่าจะเอาเคสตัวไหนดี ก็เลยคิดว่า Jettech เนี่ยเขาทำกระจกได้ดี น่าจะทำเคสได้สวยนะครับ ก็เลยซื้อเคสตัวนี้มาด้วยนะครับ ก็ราคาประมาณ สิบสอง ดอลลาร์ ก็ประมาณ สามร้อยเกือบสี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆเคสเขามีให้เลือกหลายตัวมากแบบหนาแบบบางนะครับ ตอนแรกอย่างที่บอกก็คือผมเกรงว่าเครื่องมันจะหนาไป ผมก็เลยสั่งซื้อแบบบางมา และอยากจะบอกว่าตัวนี้เขามีรับประกัน หนึ่งปีด้วยนะครับ ก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ไม่เกี่ยวก็คือใช้ดีก็บอกต่อนะครับ ไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายไหมนะครับ คือถ้ามีปัญหาเนี่ยหนึ่งปีเราลงทะเบียนรับประกันและเคลมฟรีได้เลยนะครับ ไม่ได้เคลมหรอกเพราะว่ากระจกที่ผ่านมายังใช้ไม่หมดเลยนะครับ แกะออกมา เรามาดูกัน อันนี้คือยังไม่ได้ทำก่อนเลยนะ คืออัดคลิปเนี่ยพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเคสผมซื้อแบบรุ่น slim มาก็จะแพงกว่านิดนึง รุ่นที่ไม่ slim ก็จะประมาณ เก้า ดอลสิบ ดอลอันนี้ สิบสอง ดอลนะครับ แล้วลองลองมาใส่เครื่องดูเป็นไงบ้าง โอ้โห โอเคนะครับ อ่า พอใส่เข้ากับเครื่องก็ก็ดูดีนะใส อันนี้อาจจะต้องลองใช้ไปก่อนนะครับว่ามันจะเหลืองมันจะหมองอะไรไหมนะครับ ข้อดีของเคสตัวนี้ก็คือว่ามันคลุมพื้นที่ด้านหลังตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เคสบางตัวที่เราเห็นในท้องตลาดก็คือถ้าเป็นรุ่นเก่าพวก iPhone สิบห้า สิบหก เนี้ยที่กล้องนะครับคืออีอีเกาะกล้องตัวนี้มันถึงแค่เนี้ยมันอาจจะไม่คลุมเนาะทีนี้พอเกาะกล้องพื้นที่มันใหญ่ขึ้นนะถ้าไม่คลุมผมว่าอันตรายมากนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะไปขูดไปอะไรทำให้รู้สึกว่าโทรศัพท์เราไม่สวยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อเคสที่มีการคลุมกล้องทั้งหมดแล้วก็พื้นที่นี้อาจจะดีนะครับ ใส่เคสแล้วรู้สึกว่าเคสเบามากนะครับทุกคนดูไม่หนักเลย ครับ ไม่หนักเลย สวย สวยตัวเคสสวยด้วยนะครับ สีโทรศัพท์ก็สวยด้วย เบาด้วยนะครับ iPhone สิบห้า อันเก่านะครับ สิบห้า Pro อันเก่าเนี่ยผมใช้เคสของ Casetify นะครับ ซึ่งหนักมากทำให้โทรศัพท์หนักมากทีนี้ผมก็เลยอ่าไม่ไม่ไม่ไหวละนะครับ กลับมาใช้เคสบางๆ ดีกว่าเบาๆดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปถ่ายโอนข้อมูลนะครับ จาก iPhone เครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ก่อน เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ในระหว่างที่ถ่ายโอนข้อมูลอยู่นั่นเองครับ โอเคนะครับ ในระหว่างที่เรารอโอนถ่ายข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่าเป็นเครื่องใหม่นะครับ ข้อมูลผมมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนเป็น iPhone สิบเจ็ด Pro ในปีนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วผมจะเปลี่ยน iPhone ทุก สอง ปีอยู่แล้วนะครับ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นสำหรับผมมันเป็นเวลาที่พอเหมาะนะครับ คือถ้าเปลี่ยนทุกปีคือมันเร็วเกินไปนะครับ แล้วก็เวลาที่จะขายต่อเครื่องนะมันได้ราคาตกไปเยอะนะครับ อย่างผมใช้วิธี trade in ที่นี่ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วที่อเมริกานะครับ ก็คือว่าประมาณทุก สอง ปีมันจะเป็นการ trade in ที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่ผมสังเกตมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น iPhone เนี่ยรุ่นที่ผมใช้เนี่ยราคามันเท่าเดิมตลอดที่มีการเปิดตัวคือ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ใช่ไหมครับ อย่างเช่นตอนที่ สอง ปีแล้วผมเปลี่ยนจาก สิบสาม มาเป็น สิบห้า นะครับ ผม trade in ตอนนั้นนะสิบสาม ผมได้ราคาประมาณ ห้าร้อย ดอลลาร์ ก็คือหายไปประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนเป็น สิบห้า แล้วมีการออก iPhone สิบหก Pro ปีที่แล้วนะครับ ผมเลยคิดว่าเอ้ยลองเทรดอีกรอบดีไหมแบบปีละเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าราคามันก็เหลือ ห้าร้อย ดอลลาร์เท่ากัน นั่นหมายความว่าผ่านไปแค่ปีเดียวราคาเหลือ ห้าร้อย จากครั้งก่อนคือผ่านไป สอง ปีราคาก็เหลือ ห้าร้อย เท่ากันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่านะครับ ทีนี้ก็เลยถัดมารอจนถึงปีนี้ ปรากฏว่า iPhone สิบห้า นะครับ จะเทรดไปเป็น iPhone สิบเจ็ด เนี่ยก็จะได้ตังค์คืนประมาณ สี่ร้อย กว่าๆดอลลาร์นะครับ ในขณะที่ iPhone สิบหก เนี่ยจะเทรดเป็น iPhone สิบเจ็ด ก็จะได้เงินคืนประมาณ ห้าร้อย กว่าดอลลาร์ ซึ่งมันมีส่วนต่างอยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์หรือน้อยกว่านั้นนะครับ ขึ้นกับสภาพเครื่องด้วยนะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าการเปลี่ยนทุก สอง ปีโดยใช้วิธีการเทรดอินที่นี่มันเลยมีความคุ้มค่ากว่านะครับ ถึงแม้ว่าทุกคนจะบอกว่าการขายเครื่องต่อให้คนอื่นจะได้ราคาดีกว่า อันนั้นเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าจะทำแบบนี้ที่ไทยหรือที่อเมริกาก็ได้ราคาดีกว่าจริงๆนะครับ แต่ว่ามันเสียเวลาเนาะในการที่เราจะประกาศขายในการหาคนมาซื้ออะไรเงี้ยบางทีมันก็เสียเวลาเกินไปนะครับ การเทรดอินจึงเป็นวิธีที่สะดวกและง่ายกว่าสำหรับผมนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่สามารถที่จะขายเครื่องให้กับท่านอื่น ขายให้ตู้อะไรอย่างเงี้ยที่สะดวกกว่าก็สามารถทำได้เหมือนกันก็จะได้ราคาที่ดีกว่านะครับ ข้อที่สองนะครับ เพราะว่าปีนี้มีสีน้ำเงินนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบสีน้ำเงินเนาะจาก iPhone สิบห้า Pro เครื่องที่ใช้อยู่ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ เหตุผลที่ซื้อตอนนั้นคือเพราะมีสีน้ำเงินด้วยนะครับ แล้วก็ปีนี้คุยกันและเล่นกับเพื่อนว่าเฮ้ยถ้ามันออกสีน้ำเงินมาอีกทีเนี่ยนะจะซื้อซื้อเพราะสีนะครับดีไซน์เอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามันก็ออกสีน้ำเงินมาจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ การซื้อ iPhone ที่นี่นะครับ ผมใช้บัตรเครดิตในการซื้อเนาะ ดังนั้นเนี่ยพอสั่งออนไลน์เนี่ยบัตรเครดิตบางธนาคารนะครับ ถ้า มีการใช้จ่ายออนไลน์สามารถที่จะได้ cashback คืน สามเปอร์เซ็นต์ อย่างกรณีนี้นะครับผมจ่ายไป หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์บวกภาษีอะไรเข้าไปนะครับผมได้ cashback คืน สามสิบห้า ดอลลาร์ก็คือประมาณพันกว่าบาทนั่นเองนะครับที่อเมริกาก็จะมีข้อสะดวกแบบนี้นะครับข้อที่สี่นะครับอันนี้ผมเคยเล่าไปในคลิปตอน ซื้อ iPhone สิบห้า Pro เมื่อสองปีที่แล้วคือว่าที่อเมริกานะครับราคาเครื่องที่เปิดตัวคือ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์แต่เวลาซื้อจริงเนี่ยมันไม่ใช่ราคานี้นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราซื้อที่ไหนมันจะมีการบวกสิ่งที่เรียกว่าภาษีการขายหรือว่า sales tax เพิ่มขึ้นมาซึ่งแต่ละรัฐมันไม่เท่ากันนะครับอย่างปีก่อนๆเนี่ยผมอยู่ที่ Connecticut เนี่ย sales tax มันคือ หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาจ่ายค่าเครื่องจริงๆมันจะกลายเป็น หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์บวกอีก หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็จ่ายไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้พอปีนี้ผมย้ายมาอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ซึ่ง sales tax ก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับก็ประมาณ หกจุด หกสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จ่ายเพิ่มอีกประมาณ สาม ดอลลาร์ก็คือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ประมาณนี้นะก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแล้วก็ข้อที่สี่นะครับผมทำไมปีนี้ผมถึงซื้อออนไลน์และส่งมาที่บ้านนะครับเหตุผลเพราะว่าแถวแถวบ้านผมที่นี่นะครับเขาไม่มี Apple Store นะครับถ้าจะซื้อที่ Apple Store ผมต้องเข้าไปที่นิวยอร์กนะครับซึ่งนิวยอร์กซิตี้มันก็เป็นรัฐนิวยอร์กซึ่งมี sales tax ที่แพงกว่าคือ แปดจุดแปดเจ็ดห้า ดอลลาร์หมายความว่าถ้าผมไปซื้อที่หน้าร้านผมต้องนั่งรถไฟไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับต้องจ่ายราคาแพงกว่าหลายดอลลาร์แถมเวลาใช้บัตรรูดที่หน้าร้านไม่ได้ cashback คืนด้วยดังนั้นเนี่ยเซซาว่าคือถ้าผมต้องไปซื้อด้วยตัวเองเนี่ยผมจ่ายเพิ่มอีกประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์คือรวมค่าเดินทางค่าภาษี cashback ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับดังนั้นปีนี้ก็เลือกที่จะสั่งเป็น pre-order ออนไลน์แล้วเขาก็มาส่งในวันที่มีการวางขายหน้าร้านพร้อมกันคือวันที่สิบเก้ากันยายนนี้พอดีนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ถ่ายโอนข้อมูลนะครับก็คือเหมือนโคลนนิ่งนะครับครบทุกอย่าง จาก iPhone สิบห้า Pro เครื่องเก่ามาที่ iPhone สิบเจ็ด Pro แล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือโคลนนิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือจะห้าทุ่มที่อเมริกาแล้วนะครับถ่ายคลิปดึกมากนะครับมาดูระหว่างที่ผมโอนข้อมูลนะครับผมก็จะทำการติดฟิล์มนะครับยี่ห้อเดียวกันเป๊ะเลยนะครับก็คือ Jestech เนี่ยเข้าไปที่ iPhone สิบเจ็ด Pro เรียบร้อยนะครับทีนี้ระหว่างที่ทำอยู่ก็เลยมาสังเกตนะครับว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ย จอของ iPhone สิบเจ็ด Pro นี่ขนาดมันใหญ่กว่า iPhone สิบหก นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเทียบให้ดูนะครับจะเห็นว่ามันสูงกว่าใช่ไหม เนี่ยพอยิ่งมุมนี้จะเห็นเลยว่า เนี่ยนะครับ iPhone สิบเจ็ด มันจอใหญ่กว่า ก็คือตัวเครื่องมันสูงกว่านะครับ ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมน้ำหนักมันมากกว่านั่นเองนะครับ แต่จริงๆน้ำหนักต่างกันสิบกว่ากรัมเนี่ย เวลาถือมันไม่ได้ต่างกันมาก อันนี้เทียบชัดๆเลยเพราะว่าใช้ฟิล์มรุ่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นผมถือสองเครื่องเนี่ยคือน้ำหนักควรจะเกือบจะเหมือนกันทุกอย่าง เพราะว่าฟิล์มก็หนักเท่ากันนะครับ แล้วก็ต่างกันที่แค่ iPhone คนละรุ่นเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เรามาเทียบดีกว่านะครับ ถ้าวางเทียบกันแบบนี้เราดูด้านข้างก็จะเห็นว่า iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยสูงกว่านิดนึง นะครับ แต่ว่ามิติของความหนา อันเนี้ยตอนที่ผมวางไว้กับพื้นเนี่ยจะเห็นว่า iPhone สิบเจ็ด Pro มันหนากว่าจริงๆ เพราะว่าถ้าวางพื้นนี้แล้ว แล้วหน้าตรงเนี้ยนะครับ เวลาลูบเห็นไหมครับ มันก็จะสะดุดขึ้นมา ก็แสดงว่าตัวนี้มันหนากว่า แต่ผมชอบนะ สมมุติว่าเราวางโทรศัพท์นะครับ เล่นกับพื้นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวเก่าอะเวลาเราจิ้มเงี้ยมันกระดกเห็นไหมครับ เพราะว่ากล้องมันมีแค่มุมนี้ ตรงนี้มันไม่มีอะไรนูนอยู่เนี่ย อันเนี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เวลาผมวางบนโต๊ะแล้วจิ้มเนี่ย เนี่ยมันกระดกกระดก ทีนี้กลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยที่กล้องมันเต็มทางด้านหลังเนี่ย เวลาคลิกมันก็จะไม่กระดกแล้วนะครับ ก็จะใช้งานได้ น่าจะดีขึ้นนะผมว่าอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นว่าสีน้ำเงินสองเฉดนี้ต่างกัน เพราะว่าวัสดุคนละตัวเนาะ ตัวนี้มันจะออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะออกอมเทาๆออกดำไปนิดนึงนะครับ ความต่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นเสาอากาศของ iPhone สิบห้า Pro แต่ว่า iPhone สิบหก Pro กับ สิบเจ็ด Pro จะมีตัวเป็น Camera Control ตัวนี้มาให้แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกระจก แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงพื้นของกล้องตัวนี้ก็เป็นกระจก อันนี้สวยนะ ผมชอบ จริงๆน่ะ ถ้า สิบเจ็ด นะครับ ทำตรงนี้ให้เหมือนอันเนี้ยเป๊ะอะ ผมมันจะสวยมากๆเลยนะครับ มันจะให้มีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือจากที่ไปดูมาคือ ไอ้ตรงที่นูนขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย เขายัดพวก ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ไว้ตรงนี้ด้วย เพราะนั้นตรงนี้มันมันใส่อะไรไม่ได้ เพราะนั้นเขาก็เลยต้องทำมาแบบนี้เข้าใจว่าอย่างนั้น แต่ถ้าทำได้นะครับ มันจะสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นความคิดของผมนะ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ iPhone เวอร์ชันอเมริกาไม่มีถาดซิมเลย จะเห็นนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ผมย้ายเบอร์โทรย้ายทุกอย่างนะครับ จากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วตอนนี้นะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆชอบไหมครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ก่อนจะซื้อก็สามารถที่จะไปดูตัวจริงนะครับที่ iStudio นะครับ Apple Store หรือว่าร้านเครือข่ายมือถือต่างๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปดูก่อนว่าชอบสีไหน ชอบตัวเครื่องไหม แล้วก็ค่อยเลือกสีทีหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนะครับแกะกล่อง iPhone สิบเจ็ด Pro สีน้ำเงิน ซึ่งเป็น iPhone ที่ออกมาใหม่ประจำปีนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ชอบ iPhone สิบเจ็ด Series ของปีนี้ไหมนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบ iPhone เครื่องนี้นะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงินด้วย ซึ่งเป็นสีที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนมีความกังวลนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ สิบหก Pro อยู่นะครับว่าก่อนหน้านี้ iPhone มีการใช้วัสดุเป็นไทเทเนียม ซึ่งโอ้โห มีการโฆษณานะครับ แข็งแรงทนทาน Luxury นะครับ อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเปลี่ยนมาเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ มันจะดูเป็น iPhone ที่ราคาถูกลง แล้วก็ความแพงลดลงไหม อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งได้เครื่องมาวันนี้เนาะ อาจจะต้องลองใช้งานไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เห็นทางออนไลน์บางส่วนพบว่าตัวอลูมิเนียมเนี่ยสามารถเป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายนะครับ แต่ว่าคิดว่าอาจจะไม่ต้องกังวลขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วหลายๆคนก็จะต้องใส่เคสติดฟิล์มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็คงต้องใช้งานไปตามชีวิตประจำวันที่เราใช้แหละ คงไม่ได้เอาไป ออกรบอะไรอย่างเงี้ย ก็คงไม่น่าจะเป็นปัญหามาก อันนี้ต้องลองใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับ สิ่งที่ได้อัปเกรดมาในปีนี้นะครับ ก็คือว่ากล้องนะครับ ด้านหลังทั้ง สาม ตัวได้เป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะได้คุณภาพของภาพวิดีโอที่ดีขึ้นนะครับ ข้อที่สองนะครับ คนที่ชอบเซลฟี่นะครับ ตอนนี้กล้องหน้าเราได้ Center Stage มาแล้วนะครับ ก็คือว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเนาะ เวลาจะถ่ายรูปเด็กแก๊งอย่างเงี้ย เราจะต้องหมุนโทรศัพท์เป็นแนวนอนเนาะ บางทีมันกดยากอ่ะ กดตรงไหน กดตรงนี้ กดตรงปุ่มตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมก็มีปัญหาแหละเวลาถ่ายรูปกับเพื่อนนะครับ ตอนนี้ Center Stage จะช่วยให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น คือเราสามารถจับกล้องในแนวตั้งแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูป The Gang ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นยังไงผมต้องลองใช้งานไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามนะครับ และสงสัยเกี่ยวกับ iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับไว้ในคลิปได้ ถ้าผมมีความรู้นะครับ ผมมีข้อมูลผมจะมาตอบเท่าที่ผมทราบ แล้วก็ถ้าผมใช้งานไปแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวผมมาตอบในคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถ่ายหลายคนตอนนี้ก็อาจจะได้รับ iPhone สิบเจ็ด Series ไปใช้งานกันเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเร็วกว่าอเมริกาหนึ่งวันเนาะ ผมอาจจะมาช้ากว่านิดนึง แต่ว่าอย่างน้อยนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่มี iPhone สิบห้า Pro หรือ สิบหก Pro อยู่นะครับ เป็นไอเดียนะครับว่า ปีนี้อยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่หรือไม่นะครับ ก็ลองใช้คลิปนี้ไปเป็นแนวทางในการพิจารณาดูนะครับสำหรับเพื่อนที่ตั้งใจจะซื้อ iPhone สิบเจ็ด Series มาใช้ปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็ขอมีความสุขในการใช้โทรศัพท์ iPhone เครื่องใหม่ของทุกๆท่านนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย